เราอาจจะเป็นคนที่มีความอดทน แต่บางคนก็อาจจะเป็นคนที่รับฟังได้เก่งมาก ตรงนี้เป็นเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลย ซึ่งจะเป็นกระบวนการศิลปะที่จะทำให้เขาได้เห็น เราอาจจะมานั่งเขียนกัน เราอาจจะมานั่งวาดรูปกัน เพื่อให้ได้รู้ว่าไอ้เชื้อเพลิงตรงนี้มันคืออะไรกันแน่ แต่ละคนก็สร้างเชื้อเพลิงขึ้นมาของตัวเอง แล้วก็นำสิ่งนั้นนะคะไปต่อยอดต่อไป
แอใช้คำว่าจิ๊กซอว์มันน่ารักมากๆเลยคำนี้ คือเราไม่ได้หาอะไรที่มันดีที่สุดนะเราแค่มาหา the missing piece อะ ซึ่งไอ้ missing piece เนี่ยเราหาไปเรื่อยๆเนาะ มันดีที่สุดนะโมเมนต์เนี้ยมันไม่ได้ดีที่สุด ที่เป็น absolute ว่ามันต้องดีที่สุด มางานข้างในแล้วอย่าเผลอกลับเอาข้างในไปถือเป็นของข้างนอกให้มันปวดหัว เพราะเราจะมาช้อปปิ้งหาศาสตร์ที่ดีที่สุดเนี่ยเอาละครับผิดงานละนะครับเพียงแต่ว่าทุกศาสตร์เนี่ยที่เราเป็นศาสตร์ภายนอกมาเนี่ยเพราะว่าเราต้องมานั่งอธิบายกันไง ถูกไหมเหมือนที่แอปว่ามันต้องเป็นตัวทดในการช่วยอธิบายกันเรามาอธิบายระหว่างบุคคลมันก็ต้องหาอะไรมาเป็นเครื่องมือตรงกลางที่จับต้องได้อธิบายกันได้หน่อย แต่ทั้งหมดเนี่ยมันแค่เป็นจิ๊กซอว์ที่จะพากลับไปสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นมิติของที่ชัดเจนที่สุดก็คืออ่ะร่างกายถูกไหมครับร่างกายมันประท้วงอะไรมาบ้างมันขาดอะไรบ้างเรากลับไปสัมพันธ์กับร่างกาย ความคิดเรากลับไปสัมพันธ์กับความคิดว่าเฮ้ยเราคิดหรือไม่คิด หรือคิดว่าไม่คิดหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็กลับไปรู้จักเขาให้ละเอียดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ค่อยสัมพันธ์อ่ะก็คืออย่างที่พี่บีมีพูดไว้เนาะคือเราแทบไม่ได้ยินจิตใจตัวเองซึ่งมัน subtle มากความคิดเนี่ยมันชัดแถมคนอื่นก็จะมาขยี้อีกว่าไอ้ที่ชัดเนี่ยมันถูกแล้วมันชัดมากๆคุณควรจะทำอย่างนี้แหละ1 2 3 4แต่จิตใจเราเนี่ยเราได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับ ทีนี้ ไอ้ความไม่ชัดเนี่ย ก็อย่างที่สนัทว่ามันเป็นว่าเราลองมาหัดฟัง จริงๆไอ้คำว่าหัดเนี่ยมันไม่ใช่แบบ practice เนาะ เหมือนฟังเขาซะบ้างอ่ะ เธอก็หัดฟังซะบ้างสิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการฟังมันไม่ได้ว่าต้องหัดอะไรมากมายหรอกไอ้คำว่าหัดในที่นี้มันไม่ได้เป็น skill เนาะแต่ผมว่ามันเป็นการขืนจริต เราอาจจะมีจริตของการไม่ฟังอยู่ แต่คราวนี้เราก็ลองมาขืนจริตนิดนึงแล้วมาฟังดูบ้างพอฟังมากเรารู้จักเขามากขึ้นเราก็จะสัมพันธ์มากขึ้น แล้วทีนี้เราจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราสัมพันธ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งศาสตร์ทั้งหลายเป็นตัวช่วยเท่านั้นเลยครับครับ
ข้างในตัวเราค่ะ คือบางทีเนี่ยเวลาที่เรา ทำงานหรือเราใช้ชีวิตไปเนาะเราอาจจะรู้สึกว่า ทำไมมันเหมือนมันหมดแรงหมดพลัง มันลดทอนคุณค่าบางอย่างในตัวเองลงไปแบบที่เราไม่รู้ตัวเลย แล้วเวิร์กช็อปของแป้งอะค่ะมันจะเหมือนกลับมา recheck ว่า เฮ้ยไอ้ power within ของเราเนี่ยหรือว่าเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราเนี่ย ไปต่อทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีอะไรอยู่บ้างเรามีเชื้อเพลิงอะไรอยู่บ้างซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเชื้อเพลิงไม่เหมือนกัน เราอาจจะเป็นคนที่มีความอดทนแต่บางคนก็อาจจะเป็นคนที่รับฟังได้เก่งมากตรงนี้เป็นเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยซึ่งจะเป็นกระบวนการศิลปะที่จะทำให้เขาได้เห็นเราอาจจะมานั่งเขียนกันเราอาจจะมานั่งวาดรูปกันเพื่อให้ได้รู้ว่าไอ้เชื้อเพลิงตรงนี้มันคืออะไรกันแน่ แต่ละคนก็สร้างเชื้อเพลิงขึ้นมาของตัวเองแล้วก็นำสิ่งนั้นนะคะไปต่อยอดต่อไป ผ่านกระบวนการศิลปะที่เราทำ อันนี้ก็ เป็นเหมือนกับ พอเรารู้แล้วว่า เฮ้ยมันมีพลังงานตรงนี้มันเหมือนได้เติมถ่านเติมไฟเข้าไป อันนี้แหละมันก็จะช่วยเสริมคุณค่าในตัวเราหรือ self-esteem ในตัวเราที่มันมากขึ้น ได้อีก อันนี้ค่ะก็คือเวิร์กช็อปของแป้งก็มาทำโดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานศิลปะอะไรเลยแป้งก็จะนำกระบวนการให้ลองได้ใช้ร่างกายได้ใช้เครื่องมือแล้วก็ recheck ตัวเองแล้วก็จะได้เห็น